ครั้งที่ สิบหก
สำหรับในเถรีคาถาที่จะยกมากล่าวถึงในที่นี้ คือสุภากัมมารคีตา เถรีคาถา เป็นเรื่องของพระสุภาภิกษุณี ซึ่งเป็นธิดาของนายช่างทอง เป็นผู้ที่พระอุบลวรรณาเถรีแนะนำแล้วก็บรรลุวิชชาสาม ในวันที่แปดนับแต่วันที่บวช ซึ่ง ในขณะที่บรรลุนั้นก็นั่งเข้าฌานอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง แล้วก็พระผู้มีพระภาคก็กล่าวสรรเสริญ สำหรับ พระสุภากัมมารคีตาเถรี ท่านก็ได้กล่าวกับญาติของท่าน ซึ่งชักชวนให้ท่านสึก มีข้อความว่า ท่านทั้งหลายเป็นญาติของเรา แต่ไฉนจึงมาทำเป็นเหมือนศัตรู ชักชวนเราในกามทั้งหลายเล่า คนที่เป็นญาติ ก็ต้องหวังดีต่อกัน ในเมื่อเป็นญาติก็ควรที่จะพอใจสนับสนุนในเรื่องของความเจริญทางธรรมะ ในเรื่องของการที่จะพ้นจากความทุกข์ต่างๆ แต่ญาติเหล่านั้นมาชักชวนให้สึก เป็นญาติ แต่กลับทำตนเหมือนกับศัตรู และท่านกล่าวต่อไปว่าอาสวะทั้งหลายย่อมไม่สิ้นไป เพราะเงินและทอง และท่านกล่าวถึงเมื่อครั้งที่ยังเป็นสาว นุ่งห่มผ้าสะอาด ได้ฟังธรรมะในสำนักของพระศาสดา และท่านก็ได้รู้แจ้งอริยสัจ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท เมื่อท่านรู้แจ้งอริยสัจเป็นผู้ไม่ประมาท ท่านก็ละความยินดีอันแรงกล้าในกามทั้งปวง เห็นภัยในกายของตน จึงปรารถนานิพพานเครื่องออกจากกิเลส จะเห็นได้นะคะว่าผู้ที่บรรลุธรรมะเป็นฆราวาส บางคนก็ยังคงเป็นฆราวาสอยู่ แต่ว่าบางคนไม่มีอัธยาศัยที่จะเป็นฆราวาสต่อไป อย่างพระสุภาภิกษุณีนี้เป็นต้น เมื่อท่านบรรลุธรรมะแล้ว ท่านก็ละความยินดีอันแรงกล้าในกามทั้งปวง เห็นภัยในกายของตนคือในอุปาทานขันธ์ห้า ปรารถนานิพพานเครื่องออกจากกิเลส ท่านละหมู่ญาติ ทาส กรรมกร บ้านไร่นาเป็นอันมาก อันเป็นเครื่องรื่นเริงบันเทิงใจและทรัพย์สมบัติ ไม่น้อย ออกบวช ท่านกล่าวว่าก็การที่เราออกบวชในพระสัทธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศดีแล้วด้วยศรัทธาอย่างนั้น จะกลับมาสู่กามทั้งหลายอันเราตัดได้แล้วนั้นไม่สมควรเลย เพราะเราปรารถนาความเป็นผู้ไม่มีห่วงใย ผู้ใดละทองคำและเงินแล้ว ยังกลับมารับทองคำและเงินนั้นอีก ไฉนผู้นั้นจะเงยหน้าในระหว่างบัณฑิตทั้งหลายได้เล่า เพราะเงินหรือทองย่อมไม่มีเพื่อความสงบใจแม้แก่บุคคลนั้น เงินและทองคำนั้นเป็นของไม่สมควรแก่สมณะ ไม่เป็นอริยทรัพย์ แท้จริงทองคำและเงินนี้เป็นเหตุให้เกิดความโลภนำมาซึ่งความมัวเมาให้เกิดความลุ่มหลงความคับแค้นเป็นอันมาก ไม่มีความยั่งยืนมั่นคง ทำให้บาดหมางทะเลาะวิวาทฆ่ากัน ถูกจองจำถูกลงโทษความเสื่อมเสียความโศกเศร้าย่อมปรากฏแก่บุคคลผู้ติดอยู่ในกามทั้งหลาย อันนี้ค่ะคือผู้ที่เจริญอินทรีย์แล้วความเห็นความคิดการดำริการตรึกในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดๆไม่ว่าคำพูดนั้นจะเป็นคำพูดชักชวนยังไงก็ตาม ท่านก็มนสิการและก็สามารถที่จะพาสิทธิ์ให้คนอื่นได้เห็นถึงอัธยาศัยของท่านที่ท่านได้สะสมอบรมมา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเห็นได้นะคะว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นจะต้องรู้สังขารใดๆในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้างไหมคะที่ไม่ใช่สังขารในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ เลือกได้ไหม เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยหรือว่าเกิดขึ้นเพราะตัวตนบังคับให้เกิด ถ้าใครคิดว่าบังคับก็หมายความว่าผู้นั้นไม่รู้เหตุปัจจัยของสังขารนั้น การคิดนึกก็ดีสติก็ดีโลภะโทสะโมหะก็ดีการจำก็ดีการรู้เรื่องของสิ่งต่างๆก็ดี เป็นอะไรคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นสิ่งที่จะต้องรู้ยิ่งจึงจะละจึงจะคลายได้ และเมื่อเจริญเหตุสมควรแก่ผลแล้ว ผลเกิดเมื่อไหร่บังคับได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เกิดในขณะไหนบังคับได้ไหมคะจะให้เกิดเฉพาะชั่วในขณะที่ฟังธรรมะฟังอย่างอื่นแล้วไม่เกิดได้ไหมถ้าเจริญอินทรีย์มาสมบูรณ์แล้ว ก็เป็นอนัตตาทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะละเลยสังขารใดๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ควรที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้น เพื่อว่าไม่ว่าจะเห็นอะไร ได้ยินคำชักชวนอะไร ได้กลิ่นลิ้มรสหรืออะไรก็ตาม ก็จะได้มนสิการในทางที่แยบคาย เพื่อจะให้โทษของสังขารนั้นปรากฏ และความเบื่อหน่ายก็จะได้ตั้งมั่น และก็จะได้หมดสิ้นกิเลส ยากหรือไม่ยากคะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ความยากนี่ก็ลดลง เพราะว่าไม่มีอวิชชา ไม่มีตัณหาที่จะมาทำให้ไขว้เขวไป ในเรื่องความต้องการสิ่งที่ยังไม่ปรากฏบ้าง หรือเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็นเฉพาะนามนั้นรูปนี้บ้าง หรือเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็นเฉพาะสถานที่นั้นสถานที่นี้บ้าง เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานจึงไม่สามารถที่จะวางระเบียบหรือว่ากำหนดกฎเกณฑ์ได้ นอกจากพระผู้มีพระภาคซึ่งเป็นผู้ที่รู้อัธยาศัยของสัตว์โลกโดยละเอียดว่าถ้าผู้นั้นได้รับเทศนาอย่างนี้แล้ว สามารถที่จะเกิดความสลด หรือว่าสามารถที่จะละความยินดีในนามรูปในสิ่งที่กำลังปรากฏได้ ด้วยนัยยะของการเทศนาอย่างไร แต่ว่าไม่ใช่วิสัยของบุคคลอื่นที่จะรู้ในอัธยาศัยของผู้อื่นอย่างละเอียดได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะตั้งให้เป็นกฎว่าในวันแรกให้นั่ง หรือว่าให้นอน หรือว่าให้ยืน หรือว่าให้เดิน หรือว่าให้รู้ทางกายก่อน แล้วก็ให้รู้ทางตาทีหลัง หรือว่าให้รู้ทางหูก่อน แล้วก็ให้รู้ทางใจทีหลัง แต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าไม่ว่าในสมัยไหนก็ตาม ก็จะต้องฟังธรรมะ พิจารณาเหตุผล ใคร่ครวญอย่างดี เพื่อจะอุปการะให้สติเกิดขึ้น เพราะเหตุว่าสติก็เหมือนกับธรรมะทั้งหลายที่เป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้เลย เมื่อบังคับบัญชาไม่ได้ และใครไปนั่งบังคับ คนนั้นก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายนั้นเป็นอนัตตาได้เลย นี่ก็เป็นเรื่องของความเข้าใจจริงๆ ซึ่งสำคัญที่สุด ถ้าเข้าใจไม่ถูก มีความเห็นไม่ถูก ทุกอย่างก็ต้องผิดตามไปหมด เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องของอัธยาศัยก็ใคร่ที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ศึกษาด้วยตัวของท่านเอง จากในพระไตรปิฎก และก็จะเห็นแต่ละชีวิตในพระไตรปิฎก ที่มีอัธยาศัยต่างกัน การเจริญสติปัฏฐานในเพศของบรรพชิตและฆราวาสแต่ละคนก็ต่างกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเปลี่ยนไปทำสิ่งที่เหมือนกันทั้งหมด เพราะเหตุว่าบางทีบางท่านก็อาจจะเคยคิดเคยเข้าใจว่า สภาพของอกุศลนั้น ไม่สามารถที่จะเป็นอารมณ์ของการเจริญสติปัฏฐานได้ เพราะเหตุว่ากำลังมีความพอใจในสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ ฟังเผินๆก็รู้สึกว่าจะมีความโน้มเอียง ว่าอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าถ้าท่านเคยคิดอย่างนั้น ไม่ได้ศึกษาหรือยังไม่ได้ค้นคว้าพิจารณาเหตุผล ในมหาสติปัฏฐานสูตร โลภะโทสะเป็นสติปัฏฐานหรือเปล่า เมื่อสิ่งนั้นอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วทำไมสติจึงจะไม่สามารถรู้ลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยนั้น สติย่อมสามารถจะรู้ลักษณะของของจริงที่กำลังปรากฏ ถ้าผู้นั้นเจริญสติ แต่ถ้าผู้นั้นไม่เจริญสติก็ไม่สามารถที่จะรู้ลักษณะของนามรูปใดๆได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนามเป็นรูปเป็นโลภะเป็นโทสะเป็นเห็นเป็นได้ยินเป็นคิดนึกเป็นสุขเป็นทุกข์สบายต่างๆเหล่านี้ผู้เจริญสติ รู้สภาพลักษณะของธรรมะนั้นตามความเป็นจริงว่าลักษณะแต่ละชนิดนั้นต่างกันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่พึงยึดถือว่าเป็นตัวตนเลย และก็วางกฎเกณฑ์ให้ไม่ได้ด้วย ท่านผู้ฟังที่นี่มีหลายท่าน ทุกท่านจะใช้แบบเดียวกันก็ไม่ได้จะบังคับให้สติเกิดขึ้นพร้อมๆกันก็ไม่ได้และสติของแต่ละคนจะให้เหมือนกันว่าในขณะนี้ให้มีสติรู้สภาพที่กำลังเห็นหรือว่าสภาพเย็นหรือสภาพที่ได้ยินหรือสภาพเสียงที่ปรากฏให้รู้ได้ทางหูก็เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ ธรรมะนี่นะคะเป็นเรื่องที่จะต้อง พิจารณาและก็ให้ตรงต่อเหตุผล เพราะเหตุว่าถ้าเหตุไม่ตรงผลก็เกิดขึ้นไม่ได้ ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสจุลโคสิงคสาลสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณที่พักซึ่งสร้างโดยอิฐในนาทิกคาม ก็สมัยนั้นท่านพระอนุรุทธะ ท่านพระนันทิยะ ท่านพระกิมิละ อยู่ที่ป่าโคสิงคสาลวัน ครั้งนั้นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่ประทับพักผ่อนแล้ว เสด็จเข้าไปยังป่าโคสิงคสาลวัน นายทายบาลคือผู้รักษาป่า ก็ห้ามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่สมณะท่านอย่าเข้าไปยังป่านี้เลย ในที่นี้มีกุลบุตรสามท่าน ซึ่งเป็นผู้ใคร่ประโยชน์ตนเป็นสภาพอยู่ ท่านอย่าได้กระทำความไม่ผาสุกแก่ท่านทั้งสามนั้นเลย ท่านพระอนุรุทธะได้ยินนายพยาบาลกล่าวดังนั้น ก็ บอกกับนายพยาบาลว่าอย่าห้ามพระผู้มีพระภาคเลยเพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นศาสดาของท่านเสด็จมาแล้ว และท่านพระอนุรุทธะก็ไปหาท่านพระนันทิยะและท่านพระกิมิละถึงที่อยู่ บอกให้รีบไปต้อนรับพระผู้มีพระภาค องค์หนึ่งก็ปูอาสนะ องค์หนึ่งตั้งน้ำล้างพระบาท พระผู้มีพระภาคประทับบนอาสนะ ทรงล้างพระบาท ท่านผู้มีอายุเหล่านั้นก็ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสถามถึงชีวิตในป่าว่าอดทนได้ไหม บิณฑบาตลำบากไหม และต่อจากนั้น พระผู้มีพระภาคก็ตรัสถามต่อไปว่ายังพร้อมเพรียงกันชื่นบานต่อกันไม่วิวาทกันยังเป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำ แลดูกันและกันด้วยจักษุอันเป็นที่รักอยู่หรือ ต่างรูปก็ต่างสรรเสริญกันและก็กราบทูลว่า กายของพวกข้าพระองค์ต่างกันจริงแต่ว่าจิตดูเหมือนเป็นอันเดียวกัน อัธยาศัยอย่างเดียวกัน ถึงจะเข้ากันได้อย่างนี้เหมือนน้ำนมกับน้ำถ้าเกิดมีคนที่ช่างพูดช่างเจรจา แล้วก็ไม่ชอบที่จะอยู่ โดยการไม่พูดไม่คุยไม่สนทนาก็คงจะไม่พร้อมเพรียงกันอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า พวกเธอเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรส่งตนไปแล้วอยู่หรือ ท่านพระอนุรุทธะก็กราบทูลว่า ผู้ใดกลับจากบิณฑบาตแต่บ้านก่อน ผู้นั้นย่อมปูลาดอาสนะ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ ตั้งถาดสำรับไว้ ท่านผู้ใดกลับจากบิณฑบาตทีหลังถ้ามีบิณฑบาตที่เหลือจากฉันหากประสงค์ก็ฉันถ้าไม่ประสงค์ก็ทิ้งเสียในที่ปราศจากของเขียว หรือเทลงในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ ท่านผู้นั้นก็เก็บอาสนะ เก็บน้ำใช้เก็บถาดสำรับกวาดโรงพัด ท่านผู้ใดเห็นหม้อน้ำฉันน้ำใช้หรือหม้อน้ำชำระว่างเปล่า ท่านผู้นั้นก็เข้าไปตั้งไว้ ถ้าเหลือวิสัยของท่าน ก็กวักมือเรียกรูปที่สอง และช่วยกันยกเข้าไปตั้งไว้ พวกข้าพระองค์ไม่เปล่งวาจาเพราะข้อนั้นเป็นปัจจัย เรื่องอย่างนี้ไม่พูดก็ได้ใช่ไหมคะทำเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องบ่นหรือว่าเดือดร้อนโวยวายเพราะฉะนั้นเรื่องของอัธยาศัยเรื่องของอินทรีย์เนี่ยค่ะจะเห็นได้ทีเดียวว่าพระผู้มีพระภาคขัดเกลามากขัดเกลาเพื่อให้วันหนึ่งพุทธบริษัททั้งหลาย สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นถึงพระอรหันต์ และท่านพระอนุรุทธะก็กราบทูลต่อไปว่า และทุกวันที่ห้า พวกข้าพระองค์นั่งสนทนาธรรมกถาตลอดคืนอย่างรุ่งพระพุทธเจ้าข้า พวกข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปแล้วอยู่ด้วยประการฉนี้แล นี่คือท่านที่มีอัธยาศัยอย่างเดียวกัน แล้วก็ถ้าใครยังไม่เป็นอย่างท่านพระอนุรุทธะท่านพระนันทิยะท่านพระกิมิละ แล้วก็เข้าใจผิดพยายามไม่พูด แทนที่จะเจริญสติ รู้ลักษณะของนามและรูปมากขึ้น เวลาที่มีสติ วจีทุจริตเนี่ยไม่เกิดเกิดไม่ได้เพราะสติวิรัต เพียงแค่สติที่วิรัตทุจริตกรรมก็เป็นประโยชน์มากแล้วที่ทำให้ไม่กล่าววจีทุจริตแต่ในขณะที่วิรัตนั้นมีสติรู้ลักษณะของนามและรูปด้วยแม้แต่ขณะที่วิรัตนั้นก็เป็นสภาพของนามธรรมชนิดหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตน นี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องค่อยๆเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าบังคับ ถ้าเหตุว่าบางคนพอไปในที่จำกัดไม่พูดเลย กลับมาพูดใหญ่ทุกเรื่องเลย เรื่องที่ไม่ควรพูดก็พูด วาจาที่ไม่เหมาะสมก็พูดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ก็พูด ในสังยุตตนิกายสคาถวรรค สักกสูตรที่สอง สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่บนภูเขาคิชกูฏเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นยักษ์มีชื่อว่าสักกะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลด้วยคาถาว่าการสั่งสอนคนอื่นนั้นไม่เหมาะแก่สมณะเช่นท่าน ผู้ละกิเลสได้ทั้งหมดผู้พ้นจากไตรภพ นี่คือความเห็นของยักษ์ คนหมดกิเลสแล้วทำไมมานั่งสอนคนอื่น ต้องสงบสงบ ต้องไปอยู่โดดเดี่ยว นี่ก็เป็นความคิดของยักษ์ซึ่งคิดว่าเป็นพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ควรที่จะทำกิจอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระสักกะ ธรรมะเครื่องอยู่ร่วมกัน ย่อมเกิดด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง คนมีปัญญาไม่ควรที่จะไหวตามเหตุนั้นด้วยใจ ถ้าคนมีใจผ่องใสสั่งสอนคนอื่น บุคคลนั้นย่อมไม่เป็นผู้พัวพันด้วยเหตุนั้นนอกจากจะอนุเคราะห์เอ็นดู ไม่ได้รู้เลยถึง พระผู้มีพระภาคผู้ทรงหมดกิเลสและก็รู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทรงเทศนาโปรดตามอัธยาศัยของผู้ฟังจนผู้ฟังสามารถที่จะรู้แจ้งสภาพธรรมะต่างๆได้ แต่คนอื่นก็ยังมาเปรียบมาเทียบเคียงเอาตามความคิดเห็นว่าการสั่งสอนผู้อื่นนั้นไม่สมควรกับผู้ที่เป็นสมณะ ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคสูจิโลมสูตรที่สาม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับบนเตียงชนิดมีเท้าตรึงติดกับแม่แคร่ อันเป็นที่ครอบครองของสูจิโลมยักษ์ เขตบ้านขยา สมัยนั้นยักษ์ชื่อคระ และยักษ์ชื่อสูจิโลมะ เดินผ่านเข้าไปไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ยักษ์ชื่อคระได้พูดกับสูจิโลมยักษ์ว่านั่นสมณะ สูจิโลมยักษ์ตอบว่า นั่นไม่ใช่สมณะ เป็นสมณะน้อย แต่จะเป็นสมณะหรือสมณะน้อยเราพอจะรู้ได้ แล้วสูจิโลมยักษ์ก็ได้เข้าไปใกล้ๆพระผู้มีพระภาค ได้เข้าไปเหนี่ยวพระกายของพระองค์ พระผู้มีพระภาคทรงกระเถิบถอยพระกายไปเล็กน้อย สูจิโลมยักษ์ได้ถามพระผู้มีพระภาคว่าท่านกลัวเราไหมสมณะ นี่คือคนที่ไม่รู้จักผู้ที่ได้อบรมอัธยาศัยอินทรีย์ปัญญาวิธีที่จะเจริญสติก็คาดคะเน ปรากฏการภายนอกอากัปกิริยาการภายนอกตามความคิดหรือตามความเข้าใจของตนเพราะฉะนั้นสูจิโลมยักษ์ก็คิดว่าจะรู้ได้ว่าผู้นี้เป็นสมณะหรือว่าเป็นสมณะน้อย โดยวิธีที่ว่าเข้าไปใกล้แล้วก็เหนี่ยวพระกายของพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อาวุโส เราไม่กลัวท่านเลย แต่สัมผัสของท่านเลวทราม ที่ถอยพระกายออกไปเล็กน้อยนั้นไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเหตุว่าสัมผัส ของสูจิโลมยักษ์เลวทราม สูจิโลมยักษ์ก็กล่าวว่า สมณะ เราจะถามปัญหากับท่าน ถ้าท่านไม่กล่าวแก้แก่เราเราจะทำจิตของท่านให้พลุ่งพล่านหรือจักฉีกหัวใจของท่านหรือจักจับที่เท้าและเหวี่ยงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคา นี่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจของสูจิโลมยักษ์ พระผู้มีพระภาคก็ ตรัสว่า เราไม่เห็นใครเลยในโลก ทั้งเทวดา มารพรหม ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ที่จะพึงทำจิต ของพระองค์ให้พลุ่งพล่านหรือว่าจักฉีกหัวใจของพระองค์ได้หรือจักจับที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปฝั่งโน้นแห่งแม่น้ำคงคา ไม่มีผู้ใดสามารถที่จะทำอย่างนั้นกับพระผู้มีพระภาคได้เลยนี่เป็นของที่แน่นอน ด้วยพระมหากรุณาพระผู้มีพระภาคทั้งๆที่สูจิโลมยักษ์กระทำอย่างนั้นกล่าวอย่างนั้น แต่พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า อาวุโส เอาเถอะ ท่านจงถามตามที่ท่านจำนงเถิด สูจิโลมยักษ์จึงถามว่า ราคะและโทสะมีอะไรเป็นเหตุ ความไม่ยินดีความยินดีและความสยดสยองเกิดแต่อะไร ความตรึกในใจเกิดแต่อะไรแล้วดักจิตไว้ได้เหมือนพวกเด็กดักกาฉะนั้น ก็เป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของธรรมะเพราะว่าถามเรื่องของความโกรธและความติดข้อง คือในเรื่องของความไม่ยินดีและความยินดี พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ราคะและโทสะมีอัตภาพนี้เป็นเหตุ ความไม่ยินดีความยินดีและความสยดสยองเกิดแต่อัตภาพนี้ ความตรึกในใจ เกิดแต่อัตภาพนี้แล้ว ดักจิตไว้ได้เหมือนพวกเด็กดักกาฉะนั้น อกุศลวิตกเป็นอันมากเกิดแต่ความเยื่อใยคือตัณหา เกิดขึ้นในตนแล้วแผ่ซ่านไปในวัตถุกามทั้งหลาย เหมือนย่านไทรเกิดแต่ลำต้นไทรแล้วแผ่ซ่านไปในป่าฉะนั้น ชนเหล่าใดย่อมรู้อัตภาพนั้นว่าเกิดแต่สิ่งใด ชนเหล่านั้นย่อมบรรเทาเหตุเกิดนั้นเสียได้ ดูกระยักษ์ท่านจงฟัง ชนเหล่านั้นย่อมข้ามห้วงกิเลสนี้ซึ่งข้ามได้ยากและไม่เคยข้ามเพื่อความไม่มีภพอีกต่อไป